สวัสดีครับ ผมนักพยากรณ์ดวงชะตา ผมขอเผยดวงชะตาสำหรับวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2568 ซึ่งเป็นวันที่ดาวจันทร์ เปล่งประกายนำมาซึ่งความอ่อนโยน ความคิดสร้างสรรค์ และเสน่ห์ดึงดูดครับ พยากรณ์ดวงวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2568 เน้นเมตตาและเสน่ห์ดึงดูด วันนี้พลังงานของความนุ่มนวล การเจรจา และความสัมพันธ์ จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษ เหมาะกับการติดต่อประสานงาน หรือการเข้าหาผู้คนเพื่อขอความช่วยเหลือ สิ่งที่คุณได้มาในวันนี้มักจากความเสน่หา และการพูดจาที่ดี การงานและการเงิน การงานเป็นวันที่ดีสำหรับทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือการประชุมเจรจาที่ต้องใช้ไหวพริบ และคำพูดที่อ่อนหวาน ปัญหาที่เคยติดขัด จะถูกคลี่คลายด้วยความร่วมมือ การติดต่อกับคู่ค้าหรือลูกค้าจะได้รับผลประโยชน์ที่น่าพึงพอใจ ความคิดสร้างสรรค์จะเป็นจุดเด่นที่นำไปสู่ความสำเร็จ โชคลาภในวันนี้มักจากคนใกล้ชิดหรือเพื่อนร่วมงาน อาจมาในรูปแบบของโอกาสที่ดีกว่าเงินก้อนโต การเสี่ยงโชคมีเข้ามาบ้าง แต่ให้เน้นไปที่การเก็งกำไร จากความรู้หรือการได้รับค่านายหน้าจากการประสานงาน ความสัมพันธ์และคำแนะนำ ความสัมพันธ์สำหรับคนโสด ถือเป็นจังหวะที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ กับคนที่คุณคุยมานาน หรือคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในที่ทำงาน ความสัมพันธ์จะค่อยๆ พัฒนาอย่างมั่นคง ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะอบอุ่น และยั่งยืนจากการใช้เวลาร่วมกัน และการวางแผนอนาคต สุขภาพควรระวังเรื่องความเครียดสะสม ซึ่งอาจส่งผลต่อระบบย่อยอาหาร หรืออาการปวดท้อง พยายามลดอาหารมัน และหาเวลาพักผ่อนคลายเครียดให้เพียงพอ คำแนะนำและเคล็ดลับเสริมมงคล ใช้เสน่ห์เป็นอาวุธ วันนี้เป็นวันจันทร์ ควรใช้ความนุ่มนวลและคำพูดที่ไพเราะในการติดต่อสื่อสาร เพราะเสน่ห์และเมตตาของคุณจะเปิดประตูแห่งโอกาสและความช่วยเหลือ เสริมดวงโชคลาภด้วยน้ำ การทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำหรือแสงสว่าง เช่น บริจาคเครื่องกรองน้ำ ทำบุญค่าน้ำ ค่าไฟ หรือถวายเทียนไข จะช่วยเสริมความราบรื่นทางการเงิน และดึงดูดโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สีมงคลประจำวัน เสริมโชคลาภ สีเขียว และสีน้ำตาล จะช่วยดึงดูดโชคลาภและโอกาสทางการเงินที่ดีมาให้ เสริมการเงิน สีฟ้าและสีดำ หรือสีกรมท่า จะเสริมให้การเงินมั่นคง และมีวินัยในการเก็บออม สีกาลกิณี สีแดง และสีส้ม ควรหลีกเลี่ยงหรือลดการใช้ครับ ขอให้เป็นวันจันทร์ที่สดใสและเต็มไปด้วยความสำเร็จนะครับ